สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง Blockchain ถูกใช้ในอุตสาหกรรมอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ การเงินและการธนาคารนะครับ ซึ่ง Blockchain จะช่วยลดขั้นตอนในการดำเนินธุรกรรมทางการเงินทำให้ธุรกรรมทางการเงินสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างที่สองครับ อุตสาหกรรมยานยนต์ครับ ซึ่ง จะนำมาพัฒนากับอุตสาหกรรมรถยนต์ โดย Blockchain จะเก็บข้อมูลที่ได้จากผู้ผลิตรถยนต์และผู้ใช้รถยนต์กว่าพันล้าน ข้อมูลมาวิเคราะห์และปรับปรุงความปลอดภัยของเทคโนโลยีไร้คนขับ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งนอกจากช่วยประสิทธิภาพแล้ว เทคโนโลยี Blockchain ยังช่วยลดระยะการ พัฒนาเทคโนโลยีได้อย่างอีกด้วยนะครับผม อย่างที่3นะครับ การบริจาคและการระดมทุนนะครับ สิ่งที่มักเกิดกับการบริจาคคือว่าเราไม่พบว่าเงินบริจาคครับไปถึงผู้รับหรือเปล่า เทคโนโลยี Blockchain นะครับจะมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะครับ ซึ่งข้อมูลการบริจาคเงินตั้งแต่ ต้นทางปลาย จะได้รับการเปิดเผยอย่างโปร่งใส ผู้บริจาคสามารถติดตามและตรวจสอบได้ว่าเงินที่ตนบริจาคไปถึงมือผู้รับหรือไม่นะครับผม อย่างที่4ครับในวงการบันเทิงนะครับ ซึ่ง Blockchain จะช่วย เรื่องลิขสิทธิ์แล้วยังช่วยเรื่องการตัดคนกลางออกไปทำให้ศิลปินได้รับผลตอบแทนมากยิ่งขึ้นนะครับผม อย่างที่5ครับวงการทางการแพทย์นะครับผม ซึ่ง Blockchain จะ มาใช้เพิ่มความโปร่งใสของอุตสาหกรรมยาและการแพทย์ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในห่วงโซ่ อุปทาน สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่6ครับ อุตสาหกรรมประกันภัยนะครับ ซึ่ง Blockchain จะ มาเข้ามาช่วยเพิ่มความโปร่งใส และป้องกันปัญหาทางทุจริตในวงการประกันภัย ซึ่งข้อมูลถูกเก็บไว้ใน Decentralized Cloud Platform ทำให้ผู้เกี่ยวข้องในฝ่ายต่างๆ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างเปิดเผยนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ